สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ ของสัปดาห์นี้ก็เป็นประจำวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด มิได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงด้วยการที่ ตือ เอ่อ ไพ่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ขอให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกันนะคะ ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่ หลักนิพพานสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินค่ะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็รู้ว่าในรอบสัปดาห์เนี้ยไพ่เขามีอะไรจะบอกกับเราบ้าง เดี๋ยวเราเลือกมาสามใบนะคะ แล้วก็แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาอ่านความหมายตามหน้าไพ่กันค่ะ ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ ใบที่หนึ่งคือ พระจันทร์กับพระศุกร์ ใบที่สอง พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระศุกร์ ใบที่สาม พระอาทิตย์ พระพุธ พระศุกร์ ตอนนี้เราก็มาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ มองว่าในเรื่องของการงานมองแล้วเนี่ย สัปดาห์นี้ การงานของคุณจะราบรื่นไม่ติดขัด ไม่ติดขัด เหมือนกับคุณก็เหมือนมีเมตตามหานิยม ใครที่รอคอยในเรื่องอะไรก็จะสมหวัง ส่วนบางคนน่ะ จะได้การมีการติดต่อสื่อสารการเดินทางต่างๆ หรือบางคนน่ะจะได้ต้องทำงานทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เช่น คนที่ไลฟ์ขายของเนี่ย มีลูกค้าเข้ามาเยอะ หมายต้องไลฟ์ขายของทั้งกลางวันทั้งคืน กลางคืนนี้นะคะ รวมถึงคนที่มีธุรกิจเกี่ยวกับดาวจันทร์ คืองานบริการ งานที่เกี่ยวข้องกับเด็กกับผู้หญิง แล้วก็ดาวศุกร์เป็นงานที่เกี่ยวกับของสวย ของงาม ของกิน ของใช้ และงานที่เกี่ยวกับดาวอาทิตย์คืองานราชการ แล้วก็ดาวพุธคืองานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูด การเจรจาต่างๆ รวมถึงสื่อออนไลน์เนี่ย มองว่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามา มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะ ก็เลยมองว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย ถ้ามันมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะๆเนี่ย เราก็ทำหน้าตาให้ยิ้มแย้มแจ่มใส เวลาใครเขามาใช้บริการเราเนี่ย เราก็บริการลูกค้าให้ดีๆ เขาจะได้ไปพูดปากต่อปากกันว่า มาที่เนี่ยเขาบริการดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูดูแต่ละคนนะ ให้ไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานแต่ละอาชีพนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินอ่ะ คุณจะมีเงินเข้ามามาก บางคนเนี่ยจะได้เงินจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความความเมตตาด้วย บางคนก็จะได้เงินจากการติดต่อสื่อสารการเดินทางของคุณ ด้วยนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความรักเนี่ย คนที่มีคู่ คนมีแฟน คนคุยกันเนี่ย มองดูด้วยความความรักคุณน่ะสุขสดชื่น มีการพากันไปเที่ยว เอ่อ เที่ยวใกล้ที่ติดแม่น้ำก็ได้ หรือไปเที่ยวทะเล อาจจะพากันไปกินของอร่อย หรือมีการซื้อของขวัญให้กัน หรือจะให้เป็นเงินสดก็ได้ ให้เป็นของกิน ของใช้ ของสวย ของงามก็ได้นะคะ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่ส่วนโสดเนี่ย ตัวคุณจะมีเสน่ห์ จะมีคนเข้ามาคุยคุณมากหน้าหลายตา ก็มาจากการติดต่อสื่อสารต่างๆ รวมถึงการงานของคุณอาจจะทำให้เจอด้วยก็ได้ อันนี้ก็คือให้ดูกันให้ดีๆนะคะ สังเกตกันให้ดีๆแล้วกัน ดูประวัติกันให้ดีหน่อย แล้วก็บางคนผู้ใหญ่จะแนะนำให้ สุขภาพร่างกายดูแล้วอาทิตย์นี้ร่างกายแข็งแรง เพราะไพ่เนี่ยออกมาดีมากในรูปแบบนี้ ทีนี้ ตามหน้าไพ่สัปดาห์นี้ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ไปเจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ขอบคุณนะคะ